ถ้าเป็นคนที่ต้องนั่งขับรถประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวันค่ะ แนะนำเป็น 3 ท่านี้เลยจะช่วยลดอาการปวดต่างๆ ได้มากเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เวลาเราขับรถบริเวณไหล่แล้วก็แขนของเราจะอยู่ในลักษณะห่อตลอดเวลาเลยค่ะ อันนี้เราควรจะเริ่มยืดจากท่ายืดคอบ่าไหล่ก่อน วิธีการก็คือนั่งตัวตรงนะคะ เอามืออีกข้างจับศีรษะฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วก็ดึงมาให้รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อคอบ่า ค้างไว้สัก 10-15 วินาทีค่ะ แล้วก็ปล่อยทำซ้ำสักประมาณ 3-4 ครั้งค่ะ แล้วก็สลับทำอีกข้างหนึ่ง ต่อมาท่าที่ 2 เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอก เริ่มจากการนั่งตัวตรง มือประสานไปด้านหลัง ให้หนีบสะบักและกดไหล่ลง และเงยหน้าขึ้น จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อค่ะ ยืดค้างไว้ 10-15 วินาที ทำซ้ำ 2-3 รอบ และท่าสุดท้าย เริ่มจากการยืนตรง กางขาระดับไหล่ ใช้มือดันเอวและแอ่นตัวไปด้านหลังค่ะ ยืดค้างไว้ 10-15 วินาที ทำซ้ำ 2-3 รอบ นอกจากนั้นนะคะ แนะนำให้แวะพักจากการขับรถทุกประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มายืดกล้ามเนื้อตาม 3 ท่าที่ให้ไป อันนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดจากการขับรถได้แล้วค่ะ